รีวิวแอป XM Trading Point เทรดได้ไม่ง้อ MetaTrader อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าโบรกเกอร์ XM เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่อันดับ top top ของวงการ แล้วก็อยู่กับเทรดเดอร์คนไทยมานานเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ และก็มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองด้วยนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยทางโบรกเกอร์ XM ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน XM Trading Point ให้สามารถเทรดกับบัญชี MT4 ได้แล้วค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแอป XM Trading Point นะคะจะสามารถเทรดได้แค่ MT5 แต่ว่าตอนนี้นะคะสามารถเทรดได้ทั้งบัญชี MT4 แล้วก็ MT5 เลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MT4 MT5 เอามากๆ พัฒนามาเพื่อลูกค้าของ XM โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ออมจะมารีวิวการใช้งานเจ้าตัวแอปพลิเคชัน XM Trading Point ว่าจะมีหน้าตายังไง ใช้งานยังไง สะดวกหรือเปล่า ซึ่งเรานะคะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในแอป XM Trading Point แล้วนะคะ ก็จะมีให้เรากรอกเลขบัญชี Trade XM ซึ่งเรานะคะสามารถล็อกอินใช้บัญชี MT4 หรือว่า MT5 ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ หน้าแรกของแอปเนี่ยก็จะเป็นหน้า Home ค่ะ ที่จะแสดงยอดเงินของเรา โปรโมชั่นต่างๆของทาง XM แล้วก็จะมีหลักทรัพย์ขาขึ้นขาลงแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูหน้าแจ้งราคากันบ้าง ก็จะมีคู่เงินต่างๆค่ะ ซึ่งคู่เงินที่แสดงอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถลบคู่เงินที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกได้ โดยคลิกเข้าไปตรงที่ดินสอตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ให้เราลบออกแบบนี้เลย ส่วนรูปกระเป๋าตังค์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่แสดงยอดเงินในบัญชีเทรด กำไรขาดทุนของเรา แล้วก็จะมียอดเงินทุนของเราด้วยค่ะ ส่วน Margin นะคะ เราก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยค่ะ และเรานะคะก็สามารถดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดได้ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้เป็นแนวทางในการเทรดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังนิยม หรือว่าเป็นเทรนด์ที่มีคนเนี่ยเข้ามาดูเยอะที่สุด เราก็จะดูกันตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปดูกราฟก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่กดเข้าไปที่คู่เงินที่เราต้องการเทรดได้เลยนะคะ และกราฟของเราเนี่ยสามารถดูได้ทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตรงตราสารกันบ้าง เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบสินค้าทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งสินค้าออกเป็นประเภทประเภทไปนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มสินค้าตัวไหนก็สามารถกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนในหน้าคำสั่งนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่แสดงคำสั่งที่เราได้มีการซื้อขายเอาไว้ค่ะ มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆภายในแอปค่ะ เช่นบัญชี การตั้งค่าประวัติหรือว่าพวกโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถดูได้ที่แอปเลยค่ะ ว่าตอนนี้ทาง XM เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง และเรานะคะก็สามารถฝากถอนเงินภายในแอปนี้ได้ด้วยค่ะ ไม่ต้องเข้าเว็บไซต์ให้ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรามีปัญหานะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ live chat ตรงนี้ได้เลยค่ะ ถือว่าใช้งานง่ายและก็สะดวกครบจบภายในแอปเดียวเลยค่ะ ออมแนะนำเลยนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกของ XM อยู่ต้องห้ามพลาด รีบมาใช้งานแอปพลิเคชัน XM Trading Point กันเลยนะคะ ดีจริง TradeRider Confirm ค่ะ